สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกันต่อกับ iOS 16.2 Beta 4 โดยตอนนี้ Apple ปล่อยเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาออกมาให้อัปเดตกันก่อนนะครับ เวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไปน่าจะตามมาในเร็วๆนี้ ส่วนตัวเต็มน่าจะปล่อยมาให้อัปเดตกันในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ เรามาติดตามกันครับ การอัปเดตในครั้งนี้ยังคงมาพร้อมกับคุณสมบัติ ความสามารถใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ ชวนให้ติดตามและชวนให้ใช้ได้ตลอด เรียกว่าเป็นการอัปเดตแบบต่อเนื่องที่ครบเครื่องจริงๆครับสำหรับ iOS 16.2 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS 16.2 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ นอกเหนือจาก iOS 16.2 Beta 4 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 16.2 Beta 4 watchOS 9.2 Beta 4 macOS 13.1 Beta 4 และ tvOS 16.2 Beta 4 มาให้อัปเดตกันด้วยครับ การอัปเดตจาก iOS 16.2 Beta 3 เป็น Beta 4 ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ บน iPhone 10 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 344.2 เมกะไบต์ และบน iPhone 14 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 640.9 เมกะไบต์ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS 16.2 Beta 4 คือ 20C5058D ในหน้าจอแสดงเวอร์ชัน iOS นี้ Apple มีการอัปเดตใหม่อีกแล้วครับ จากเดิมจะแสดงเพียงข้อมูลสรุปว่าการอัปเดตครั้งนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้างสั้นๆ แต่ตอนนี้มีลิงก์สำหรับดูข้อมูลเพิ่มเติม และข้อความบอกให้ทราบว่า iOS ในรุ่น Beta ควรปรับใช้สำหรับอุปกรณ์ที่รองรับ iOS เท่านั้น และในกรณีที่เพื่อนๆติดตั้ง iOS เวอร์ชันการตอบสนองด้านความปลอดภัยที่ฉับไวเอาไว้ หลังจากที่อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันใหม่แล้ว ข้อมูลอัปเดตตรงนั้นหายไปครับ ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่า Apple ได้เพิ่มการอัปเดตตรงนี้เข้าไปใน iOS แล้วหรือว่ายังไง เพราะตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน Beta และยังเป็นการทดสอบ จึงยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจาก Apple ในตอนนี้ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้อัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ โดยหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของเครื่องนะครับ เครื่องแต่ละรุ่นหมายเลขเวอร์ชันจะต่างกันไป ในการอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้ เมื่อเราเปิดเข้าไปที่การตั้งค่าการช่วยการเข้าถึง เลื่อนหน้าจอลงไป ไอคอนการสะท้อนหน้าจอ Apple Watch มีการอัปเดตใหม่ให้ใหญ่ขึ้น กรอบด้านนอกบางลง เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ไม่เพียงเท่านั้น ไอคอนสำหรับคำสั่งควบคุมอุปกรณ์ใกล้เคียงที่อยู่ถัดลงมา ก็มีการอัปเดตไอคอนใหม่ให้ดูสื่อสารและเข้าใจได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ใน iOS 16.2 Beta 3 บน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติ Always On Display Apple ได้เพิ่มตัวเลือกในการแสดงผล Always On ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ยืดหยุ่นยิ่งกว่าเดิม เลือกแสดงหรือซ่อน Wallpaper หรือการแจ้งเตือนได้ครับ โดยใน Beta 3 ก่อนหน้านี้คำสั่งยังเป็นภาษาอังกฤษ แต่การอัปเดตเป็น Beta 4 ใหม่ล่าสุดคำสั่งต่างๆ ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วครับ เริ่มจากคำสั่ง Always On แปลเป็นหน้าจอเปิดตลอดเวลา และเมื่อแตะเลือกคำอธิบายการทำงานรวมถึงสวิตช์คำสั่งต่างๆ ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ สามารถดูข้อมูลเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ใน iOS 16.2 Beta 3 ในแอปคำสั่งลัด Apple ได้ลบคำสั่งระดับแบตเตอรี่ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ออกไป แล้วแทนที่ด้วยคำสั่ง get battery status ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น Beta 4 คำสั่งและคำอธิบายต่างๆ ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วครับ จากคำสั่ง get battery status แปลเป็นภาษาไทยว่ารับสถานะแบตเตอรี่ และเมื่อแตะดูคำอธิบายก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วเช่นกัน และเมื่อเราเลือกใช้คำสั่งนี้ เราสามารถแตะบนคำสั่งเพื่อเปิดเมนูในการเลือกใช้งาน ในขณะที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำได้ โดยตัวเลือกในเมนูใน Beta 4 นี้ก็ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วเช่นกันครับ ในการอัปเดตครั้งนี้บั๊กข้อความเลื่อนเพื่อโทรหาบริการฉุกเฉินที่แสดงค้างบนหน้าจอตอนปิดเครื่องก็ยังเป็นอยู่นะครับ ยังไม่ได้รับการแก้ไข คงต้องส่ง feedback แจ้งไปอีกทีแล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 16.2 Beta 4 ถ้าผมพบคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง จะชวนให้อัปเดตต่อแค่ไหน เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ